ครับ สวัสดีครับ
มาที่นี่เวทีนี้วันแรก ช่องทีวีสุวรรณภูมิ
น่า จะมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ
อ๋อมาแล้วครั้งหนึ่งเราส่วนใหญ่เราจะไปเจอกันวันอาทิตย์เนาะ
ครับผม
FM 89.5 วันอาทิตย์นะคะค่ะคุณกรภัทรในมุมมองของคุณวันนี้เป็นอย่างไรบ้างสำหรับตลาดหุ้นไทยนะคะ
ใช่ครับ ครับผม ครับ ตลาดหุ้นไทยก็ค่อนข้างนะครับ โดนแรงเทขายนะครับ ของทุนต่างชาติออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำให้ภาพของตลาดเนี่ยยังยื้ออยู่นะครับที่โซน 1,580 นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นแนวรับแรกนะครับ ส่วนแนวรับถัดไปอยู่ที่
ค่ะ
1,572 นะครับ
ค่ะ
ส่วนกรอบการ rebound อยู่ที่ 1,600 นะครับ กับ 1,607 จุดนะครับ
ค่ะคือเรียกต้านเนาะ1,600 กับ 1,600 เท่าไหร่คะ
7 จุดครับ
7 จุดอ้าวทำไม <laughs> อ่ะ
ก็ยังมองกรอบการ rebound ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ
ค่ะค่ะ
จริงๆยังคงมีแรงขายออกมาค่อนข้างเยอะอยู่นะครับกังวลเรื่องของมาตรการ
อืม
QE นั่นเองนะครับ ที่
ค่ะ
มีความเสี่ยงที่จะถูกไถ่ถอนเร็วกว่ากำหนดนะครับ
อืม
ครับ
อืม ก็เลยทำให้ตลาดถอยออกมารอดูก่อน
ใช่ครับ แต่ว่าในมุมมองของโนมูระนะครับ ค่อนข้างให้น้ำหนักว่าการไถ่ถอน
ค่ะ
QE เนี่ยน่าจะเกิดขึ้นนะครับ ประมาณสิ้นไตรมาส 3 นะครับ
ค่ะ
เราให้น้ำหนัก 40% ก็ หลังไตรมาส 3 นะครับ เราให้น้ำหนักประมาณ 40% จริงๆ เราให้น้ำหนักค่อนข้างน้อยนะครับ ว่าจะมีการไถ่ถอนก่อนไตรมาส 3 นะครับ
ค่ะ อืมค่ะก็ไม่น่ามีผลอะไรกับเรื่องราวของการลงทุนในตลาดหุ้นนะคะ
ครับ แต่ว่าตอนนี้คือตลาดค่อนข้างกังวล แล้วก็คืนนี้จะมีเรื่องของการรายงานตัวเลข GDP ไตรมาส 1 ที่ revise ของตัวสหรัฐนะครับ
อืม
ก็อาจจะเป็นคีย์หนึ่งที่นักลงทุนจับตาดูอยู่นะครับ ถ้าออกมา มากกว่าที่ตลาดคาดการไว้นะครับ ก็จะสร้างความกังวลต่อเรื่องของ การไถ่ถอน QE เร็วกำหนดออกมาอีกรอบหนึ่งนะครับ
อืมค่ะ แล้วญี่ปุ่นล่ะเกี่ยวอะไรกับโนมูระไหมตอนนี้
ญี่ปุ่นก็คงเป็นเรื่องของการปรับฐานนะครับ
ค่ะ
หลังจากที่ขึ้นมาแรงนะครับ ตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ ตลาดหุ้นญี่ปุ่นขึ้นมาถึง
ค่ะ
89% นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมันเป็นจังหวะของการปรับฐานระยะสั้นนะครับ ผมยังไม่ได้มอง
อืม
negative ต่อตลาดหุ้นญี่ปุ่นมากนักนะครับ
ค่ะ แล้วโนมูระมองลงทุนในประเทศไทยยังไงคะ
จริงๆแล้วภาพของตลาดหุ้นไทยนะครับ ในเชิงพื้นฐานเนี่ยไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนนะครับยังคงภาพเศรษฐกิจค่อนข้างน่าจะเป็นภาพของการเติบโต
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ยของ ธนาคารแห่งประเทศไทยในช่วงที่ผ่านมานะครับ 0.25 มันเป็นการเพิ่มในส่วนของตัว Equity Risk Premium นะครับให้เพิ่มขึ้น
ค่ะ
ก็คือผลตอบแทนของตลาดหุ้นนะครับ มันสูงขึ้นนะครับ เมื่อเทียบกับผลตอบแทนของตลาดพันธบัตรที่ปรับตัวลงนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะทำให้มีการนะครับโยกย้ายเงินจากตลาดพันธบัตรเข้าสู่ตลาดหุ้นเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
แต่ว่า
ค่ะ
ตลาดช่วงนี้เนี่ยมันมี sentiment เชิงลบจากต่างประเทศค่อนข้างเยอะ ก็ทำให้ภาพตลาดเป็นการย่อตัวลงมานะครับ
ค่ะ
สำหรับ key วันพรุ่งนี้ที่พอคาดหวังได้นะครับ คือเรื่องของการปรับเพิ่มน้ำหนัก MSCI นะครับ จะ effective วันพรุ่งนี้นะครับ หุ้นไทยก็
MSCI ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อ๋อก็คือดัชนีการลงทุน โลก
ใช่ครับ ก็เป็นตัว benchmark ของตลาดหุ้นโลกนะครับ
ค่ะค่ะตัวอ้างอิง
ครับ ก็คิดว่าน่าจะมีน้ำหนัก
จะ effective ในประเทศไทยพรุ่งนี้เหรอฮะตัวใหม่
ครับ อะไรนะครับ
จะ effective ในประเทศไทยพรุ่งนี้เหรอคะ
ใช่ครับพรุ่งนี้ครับ
มีตัวไหนเข้าคะ
ในส่วนของตัว MSCI ที่เข้านะครับมีอยู่3ตัวนะครับก็จะมี Home Pro นะครับมี Mint แล้วก็ตัว True นะครับ แต่ว่า ในทีมลงทุนเรามองว่าตัว True นะครับมันขึ้นมาค่อนข้างแรงตั้งแต่วันประกาศนะครับขึ้นมาแล้ว 17% นะครับจนถึงปัจจุบัน
ค่ะ อืม
ขณะที่ Home Pro เนี่ยขึ้นมาค่อนข้างช้ากว่านะครับขึ้นมาแค่ 3% นะครับเรามองว่าในโซนของ laggard play เนี่ย Home Pro น่าสนใจนะครับประกอบกับข้อมูลเชิงสถิตินะครับพบว่าถ้าเกิดเราซื้อหุ้นนะครับ ที่เข้า MSCI ในวันนี้นะครับแล้วก็รอขายวันพรุ่งนี้ใกล้ๆปิดตลาดเนี่ยปกติแล้วนะครับมันให้ผลตอบแทนโดยเฉลี่ยประมาณ 7.6% นะครับแล้วก็โอกาสให้ผลตอบแทนเป็นบวกสูงถึง 100% ก็คือหุ้นทุกตัวนะครับถ้าซื้อวันนี้แล้วขายวันพรุ่งนี้ใกล้ๆตลาดปิดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะให้ return เป็นบวกนั่นเองนะครับ
ค่ะ ก็ Home Pro ราคาตอนนี้ยืนบริเวณไหนครับ
ตอนนี้ในส่วนของ Home Pro นะครับก็
หลุดไปนะคะทุกท่านเดี๋ยวประสานกับทางคุณกรภัทรอีกทีนะคะถึงการลงทุนในมุมมองของบริษัทหลักทรัพย์โนมูระซึ่งคุณกรภัทรเองนะคะวรเชษฐ์เองก็จะเป็น คนหนึ่งนะคะที่ดูในเชิงเทคนิคแล้วก็พื้นฐานด้วยนะคะเป็นคนมาจากโนมูระก็จะเข้ารายการ Line and Life นะคะที่ช่อง FM 89.5 ในทุกวันอาทิตย์ประเมินสถานการณ์โดยรวมทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศตามกันได้ที่ช่องนั้นกันตอนช่วงวันอาทิตย์นะคะค่ะเดี๋ยวเราคุยกันต่อค่ะต่อเลยนะคะคุณกรภัทรค่ะ
ครับตอนนี้ Home Pro sideway อยู่ประมาณ 16.5 นะครับเรามองว่ามีโอกาสนะครับที่จะไต่ระดับไปที่ประมาณ 17 บาทกับ 17.30 บาทได้นะครับสำหรับ Home Pro
16 บาทเท่าไหร่นะคะตอนนี้
ส่วนแนวรับ
16 บาท
16.50 บาทครับตอนนี้ครับ
50น่าจะขึ้นไปได้ที่เท่าไหร่คะ
ประมาณ 17 บาทกับ 17.30 บาทนะครับ
7 บาทกับ 17 บาท 30นะ
ครับผม
ถ้าจะซื้อหุ้นโฮมโปรนะคะ
ครับ
ก็ซื้อในตอนนี้ได้เลยใช่ป่ะนะน่าจะได้
ก็ยังคงซื้อได้ครับยังคงมองบวกว่าพรุ่งนี้เนี่ยราคาหุ้นน่าจะปิดผิดปกตินะครับหลักๆก็คือจะมีในส่วนของกองทุนต่างชาตินะครับที่ลงทุนตาม
ค่ะ
MSCI เนี่ยปรับเพิ่มน้ำหนักเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นโฟลน่าจะเข้ามาในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับตัวนี้
ลงทุนต่างชาติน่าจะเข้าพรุ่งนี้ประเทศไทยก็หุ้นก็ขึ้นสิงั้นนะ
ก็หวังบวกนะครับว่าตลาดจะเป็นภาพการ rebound ขึ้นไปนะครับ
อ๋อค่ะค่ะคุณผู้ชมนั้นก็เป็นข้อมูลหนึ่งนะคะของ MSCI การลงทุน ดัชนีหุ้นโลกที่อ้างอิงเข้ามานะคะ
ครับผม
ค่ะอีกตัวหนึ่งที่พูดถึงนะคะ
ก็คือตัวมิ้นนะครับตัวนี้ก็ตั้งแต่ประกาศนะครับขึ้นมาแล้วประมาณ
ค่ะ
5-6% นะครับก็ยังคงมองว่ายังมีโอกาสในการปรับตัวขึ้นได้อีกนะครับสำหรับหุ้นมิ้น
ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ฮะ
ตอนนี้อยู่ที่ 27.5 นะครับมิ้นนะครับก็มองกรอบแนวต้านไว้ที่ 28.5 กับ 29 บาทนะครับสำหรับตัวมิ้น
28.5 ถึง 29 บาทจาก 27.5 นะคะ
ครับผม ครับผม
ก็อัพไซด์ที่จะเล่นในวันพรุ่งนี้
ครับผม
ค่ะ ก็เป็นข้อมูล True ไม่เอาแล้วใช่ไหมคะ
ตัว True นะครับจริงก็น่าจะได้อานิสงส์บวกเชิงเดียวกันนะครับ แต่ว่า
ค่ะ
ราคาหุ้นเนี่ยมันขึ้นมาแรงมากแล้วนะครับ ในช่วงที่ผ่านมา
อืม
ในช่วงอาทิตย์ที่เราคุยกันเนี่ยผมมองแนวต้านไว้ที่ประมาณ 11 บาทนะครับ จริงๆก็
11 บาท
กลางสัปดาห์ก็ปิดขึ้นไปเหนือ 11 บาทหน่อยๆนะครับที่ 11.3 ตอนนี้ก็เริ่มย่อลงมา
ค่ะ อืม
คือราคาหุ้นมันขึ้นมาแรงมากแล้วนะครับ ในแง่กลยุทธ์เนี่ยเรามองว่าตัวโฮมโปรกับมิ้นท์นะครับน่าสนใจมากกว่าเพราะราคาหุ้นยังขึ้นมาไม่เยอะมากนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ก็3ตัวนะคะก็เลือกแค่2ตัวเท่านั้นเองที่เข้า MSCI ในวันพรุ่งนี้นะคะ
ครับผม
แล้วในส่วนของฟิวเจอร์ล่ะคะ
ตลาดฟิวเจอร์นะครับ ตอนนี้ก็ดูเหมือนพยายามยืนนะครับที่
อ๋อหล่นไปอีก20 จุดละ
1,040 นะครับ แต่ว่าถ้าหลุด
ค่ะ
1,040 เนี่ยภาพอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับตลาดฟิวเจอร์นะครับ
อ่าฮะ
ระหว่างวันวันนี้ก็มีการ rebound ขึ้นไปนะครับ ที่ประมาณ 1,055 1,056 นะครับ สุดท้ายก็ย่อลงมาอีกนะครับ
ค่ะ
จริงๆกรอบมองไว้ที่ประมาณ
อืม
1,030 นะครับ กับที่ 1,060 นะครับกรอบของการ rebound
ก็เล่นกรอบใหญ่เลยนะ30 60 นะฮะ
ครับผม ครับ ช่วงนี้ตลาดค่อนข้าง volatile นะครับ เพราะฉะนั้นมี gap เหวี่ยงค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ ได้ค่ะก็เป็นข้อมูลจากคุณกรภัทรนะตลาดก็ในส่วนของเซ็ตเองน่าจะแกว่งยืนที่เท่าไหร่นะคะอีกทีค่ะ
ในส่วนของเซ็ตนะครับก็พยายามยื้ออยู่ที่
ค่ะ
1,580 ใช่ไหมครับ เรามองแนวรับถัดไปอยู่ที่
ค่ะ
1,572 นะครับ ส่วนกรอบของการ
72
rebound ก็คือ 1,600 กับ
ได้ค่ะ
1,607 จุดนะครับ
เท่าเดิมเท่าเดิมนะคุณผู้ฟังที่ตามกรอบเซตอยู่นะคะดิฉันก็ลืมไปนะคะก็ถอยเต็มอีกครั้งหนึ่งคือ
ครับ
1,572 จุดนะคะตอนนี้ยันกันที่
ครับ
1,000 วูบมาแล้วโอ้โหวูบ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 ตอนท้ายตลาดเลยนะคะ 1,578 นะคะ
ครับ
อ่ะรอรับอีกสัก3 4 5 จุดอีกนะคะ
<laughs> ครับผม
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดี